สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องอั๋น สายชิวอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปสุ่มไต่แรงอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าจะตึงแค่ไหนและเราจะไหวไหม ไปดูกันเลยนะครับ
เออ เพื่อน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 เบอร์สองเบอร์สี่ขอยิงตึงนะ
ไปตรงนั้น
ขอยิงตึงนะ อยากได้ที่หนึ่งอ่ะ อยากได้ที่หนึ่ง
พบศัตรูแล้ว ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
ยอมไหมนะยอมไหม พอไหมพอไหม มาแล้ว ทำนี้เพื่อน
ได้ปืนแล้ว
เก็บ มันได้ปืนเราไม่ได้ปืนเลย มา มาเล่นตัวมาดิ พี่พี่บัวขาขับไปเช้า
ขอบคุณนะ
แต่ที่หนึ่ง
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ถ้าว่าใส่ข้าเจียวกู
ผมนี่
เออของกูเนาะ
เออยังไม่พูด เบอร์สี่เบอร์สี่มึงอย่าเดินมึง อย่าเดิน มึงอย่าเดินคนเดียวด้วยวันตายเลยสัตว์ มึงอย่าเดินมั่วๆเดี๋ยวตายอีก มึงรอเพื่อนก่อนเดี๋ยวควาย
ไกลเลยใช่ไหม
ช่วยด้วย
โอ้ย ไม่เข้าใจมึงเบอร์สี่มึง เดินเป็นกลุ่มได้ไหมล่ะไอ้เหี้ยเหี้ยหายเหี้ยไม่เข้าใจ
ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ พบศัตรูแล้ว ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
Double kill.
ไปที่คลังแสง ตามมา
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
ของอยู่นี่ เก็บของตรงนี้ skill cooldown อยู่
Triple kill.
พบศัตรูแล้ว พบศัตรูแล้ว ช่วยด้วย
Quadra kill.
skill cooldown อยู่ ของอยู่นี่
Dominating. Unstoppable.
โอเคครับ คลิปนี้ผมก็ทำเต็มที่แล้วนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป และให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับผม